ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสุราษฎร์ธานีนัดไต่สวนฝ่ายของผู้ร้องอ่าก็คือพมนะก็คือพมแต่ฝั่งผู้ถูกร้องเนี่ยไม่ไปนะครับพยายามที่จะขอเลื่อนการไต่สวนแล้วศาลก็เลื่อนให้มีการไต่สวนในส่วนของผู้ถูกร้องไปเป็นวันที่สองกรกฎาคมนะครับตอนแรกก็เถียงกันอยู่นะระหว่างทนายธรรมราชกับทนายอนันต์ชัยว่าสรุปแล้ววันที่สองกรกฎาคมศาลจะมีคำสั่งออกมาเลยหรือเป็นการนัดไต่สวนเพิ่มเติมเดี๋ยวเราจะได้มาติดตามกันนะครับแต่ไฮไลท์ของล่าสุดเลยนะคุณผู้ชมครับสำนักพุทธเอาอีกแล้วนะ สำนักพุทธเอาอาการอีกแล้วใช้คำนี้ได้เลยนะนี่ทนายอนันต์ชัยถึงขนาดเอามาโพสต์ตั้งคำถาม นะครับผมให้ดูนะว่าสำนักพุทธล่าสุดเนี่ยออกอาการอะไรอีกแล้ว ขอประชามติพุทธศาสนิกชนทั้งประเทศสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติควรยุบไหม ควรยุบไหมควรยุบกฎหนึ่ง ไม่ควรยุบกฎสองนะคือสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเนี่ยเป็นหน่วยงานนะอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักนายกรัฐมนตรีโดยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีอันนั้นคือ อันนั้นคือองค์กรสำนักพุทธนะเป็นองค์กรนะเป็นคล้ายฝ่ายกฎหมายดูแลคณะสงฆ์นะซึ่งที่ผ่านมาทางทางสำนักพุทธเนี่ยบอกว่า ดูแลเฉพาะพระสงฆ์นะหรือว่าคนที่บวชเป็นพระเป็นสามเณรเท่านั้นแต่กรณีของเด็กเชื่อมจิตเขาไม่ใช่พระไง คุณผู้ชมเขาไม่ใช่พระ ทั้งทั้งที่ในเวลาต่อมา มหาเถรสมาคมประชุมกันเลยนะครับ องค์กรฝ่ายสงฆ์ที่สูงที่สุด มหาเถรสมาคมประชุมลงมาแล้วก็มีมติให้สำนักพุทธเนี่ยไปจัดการ เรื่องการอ้างอิงหลักธรรมคำสอนที่มันบิดเบือน อ่าที่มันบิดเบือนแล้วก็จะทำให้เกิดปัญหาให้สำนักพุทธไปจัดการให้เรียบร้อย ต่อมาทีมข่าวช่องสามอ่ะพูดนี้นะทีมข่าวช่องสามโทรศัพท์ไปติดต่อกับผอ.สำนักพุทธสักประมาณสองสัปดาห์ที่แล้วแล้วล่ะบอกว่าผอ.สำนักพุทธบอกว่าเดี๋ยวจะไปแจ้งความดำเนินคดี กับขบวนการเชื่อมจิต บอกว่าจะนะจะไปแจ้งความแต่จนถึงณขณะนี้ผมถามไปที่ทนายอนันต์ชัยท่านก็บอกว่าสำนักพุทธยังไม่ได้มีการแจ้งความดำเนินคดีใดๆทั้งสิ้นเป็นการให้สัมภาษณ์สื่อ ก็เลยงงว่าแล้วจะไปให้สัมภาษณ์สื่อแบบนั้นทำไมบอกว่าจะจับจะแจ้งจับแต่ก็ไม่ทำ แล้วล่าสุดที่มันเป็นประเด็นเนี่ยนะฮะถึงขนาดที่ทำให้ทนายอนันต์ชัยแล้วก็คุณต้นอ้อเป็นหนึ่งเนี่ย ลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนี่คุณผู้ชมที่กำลังเข้ามาดูนะครับขอประชามติ พุทธศาสนิกชนทั้งประเทศสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติควรยุบกฎหนึ่งไม่ควรยุบกฎสอง ยุบหรือไม่ยุบ ยุบหรือไม่ยุบ หรือ เป็นเรื่องของตัวผู้อำนวยการ ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติที่ไม่ทำหน้าที่ของตนเองหรือเปล่า นะคือท่านกังวลอะไร ท่านชะงักอะไรท่านลังเลอะไรท่านกลัวอะไร นะไอ้เราก็งงนะครับ งงนะครับเนี่ยผมก็งงอยู่อันนี้ไม่ได้มาแบบว่ามามากดดันมาบอกอย่างนั้นอย่างนี้นะครับก็มหาเถรสมาคมก็มีมติลงมาแล้วนะครับ มหาเถรสมาคมมีมติลงมาแล้ว แล้วสำนักพุทธก็ไปรับปากกับสื่อช่องสาม ว่าจะไปแจ้งความดำเนินคดี แต่จนถึงณขณะนี้ก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้นออกมานะครับ ก็เลยงงอ่ะงงว่าจุดยืนของท่านคืออะไร เพราะล่าสุดคุณผู้ชมมาดูนี้ คุณผู้ชมมาดูนี้ อ่าผมอ่าผมดูคุณต้นอ้อก่อน อืม คุณต้นอ้อเป็นหนึ่งอันนี้ก็เป็นหนึ่งในนักเคลื่อนไหวชื่อดังแล้วนะฮะตอนนี้เนี่ย บอกว่าเมื่อวานเมื่อวานก็คือวันตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดศาลจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีการเบิกพยานไปแปดปากสำคัญพยานส่วนมากเนี่ยจะเป็นปากของพมนะคุณผู้ชมครับอันนี้ชัดเจนก่อนนะแต่ว่ามาแค่เจ็ดคน หนึ่งคนที่หายไปก็คือตัวแทนจากสำนักพุทธ ให้เหตุผลว่าปวดท้องมาไม่ได้ฮะ จริงเหรอครับเนี่ย อันนี้คุณต้นอ้อบอกนะ บอกว่ามีตัวแทนจากสำนักพุทธปวดท้อง ก็เลยไปไม่ได้ เหรอพยานแปดสำนักพุทธสำนักพุทธนี่สำคัญนะครับเป็นหน่วยงานของรัฐที่จะไปยืนยันนะ ไปยืนยันเป็นการยืนยันจากมติของมหาเถรสมาคมด้วย ว่าการเชื่อมจิตนั้นมันไม่มีในพระพุทธศาสนาอะไรก็ว่ากันไป นะครับ โอ้นะมาปวดท้องอะไรกระทันหันขนาดนั้น ทีนี้ มันไม่จบเท่านั้นนะครับมีอธิบดีด้วยนะ ที่น่าสนใจเนี่ยเพราะว่าข้อมูลจากทนายนันชัยเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนนะครับมีอธิบดีด้วยนะไม่ได้มีแค่สำนักพุทธหรือว่าผอ.เท่านั้นนะครับ อืม วันที่ศาลไต่สวนนี่ผมเล่าให้ฟังชัดๆนะ ถึงเวลานัดผู้ถูกกล่าวหาก็คือขบวนการเชื่อมจิตเนี่ยขอเลื่อนศาลไม่อนุญาตให้เลื่อนพมนำพยานเข้าสืบเจ็ดปากซึ่งแต่เดิมมีแปดปากปากที่ไม่มาก็คือนี่ไงเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติซึ่งรับปากว่าจะมาแต่ก็ไม่มาทุกคนรอคอยอย่างผิดหวังเพราะพระเอกของเรื่องไม่มาเป็นพยานที่ศาลทำตัวลอยเหนือปัญหาจนถึงทุกวันนี้ สืบพยานจนเสร็จผู้ถูกกล่าวหาขอเลื่อนคดีขอนำพยานเข้าสืบในนัดหน้ารวมห้าปาก ขบวนการเชื่อมจิตจะสืบนัดหน้านะครับจะมีพ่อมีแม่มีหมอคเนศแล้วก็คุณอภิญญาชมภูมาศ พยานหนึ่งในห้าปากที่แก๊งลัทธิเชื่อมจิตอ้างว่าเป็นพยานคุณผู้ชมคุณชื่อไหม คุณอภิญญาชมภูมาศ เป็นอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนที่กระทรวงพมพูดว่าพ่อแม่และก็เด็กมีอาการปกติ เห็นไหม อันนี้น่าสนใจนะ แล้วทนายก็บอกว่าผมพูดไม่ผิดเลยใช่ไหมครับว่าคำพูดของท่านอธิบดีแก๊งลัทธิเชื่อมจิตจะต้องเอาไปอ้างเป็นพยานทั้งในสื่อสาธารณะและก็ในศาลแล้วที่รัฐมนตรีพมออกมาการันตีว่าท่านอธิบดีท่านจะว่าอย่างไรดีนะไม่อ้างรัฐมนตรีพมถ้าอ้างรัฐมนตรีเนี่ยจะหัวเราะให้ท้องแข็งศาลนัดสืบพยานวันที่สองกรกฎาคมจริงๆนะฮะนัดสืบเพิ่มคดีน่าจะยืดเยื้อไม่เป็นผลดีกับสถาบันพระพุทธศาสนาและพุทธศาสนิกชนมูลนิธิทนายความกองทัพธรรมพิจารณาเห็นว่าที่พึ่งสุดท้ายของประชาชนในขณะนี้คือตำรวจกองบังคับการปอทที่มูลนิธิได้ไปแจ้งความดำเนินคดีเอาไว้เมื่อวันที่สิบสามพฤษภาคมนะครับเออ เอาเอาช้าๆนะคุณผู้ชมฟังความทั้งสองฝั่งนะครับสรุปก็คือคดีของเชื่อมจิตที่ศาลเยาวชนและครอบครัวสุราษฎร์ธานีเนี่ยสรุปก็คือ วันที่สองยังไม่มีคำสั่งนะครับ หรืออาจจะมีคำสั่งก็ได้แต่ที่แน่ๆนัดไต่สวน พยานฝ่ายผู้ร้องก่อนก็มีแม่เด็กพ่อเด็กหมอคเนศแต่ที่น่าสนใจเนี่ยก็คือคนนี้ไง <coughs> คุณอภิญญาชมพูมาศ คุณอภิญญาชมพูมาศถูกระบุ ให้ไปเป็น พยานฝั่งเชื่อมจิตนะ เป็นอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชน กระทรวงพม แต่ยังไม่ยืนยันนะว่าคุณอภิญญาจะไปหรือเปล่า คุณอภิญญาจะไปหรือเปล่าเพราะขนาดสำนักพุทธก็ไม่ไป สำนักพุทธก็ไม่ไปนะ สรุปคุณต้นอ้อบอกว่าปวดท้องให้เหตุผลแบบนั้น แล้วอยู่ๆขบวนการเชื่อมจิตจะเอาอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนเนี่ยนะ ไปเป็นพยาน โดยอ้างอิงจากคำให้สัมภาษณ์ที่บอกว่าเด็กกับพ่อแม่เนี่ยปกติไม่ได้มีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยอะไร แล้วก็ขอให้ไปเป็นพยานให้ในชั้นศาล แต่อธิบดีจะไปหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับเพราะขนาดสำนักพุทธยังไม่ไปเลย โอ้โหถ้าอธิบดีไปให้เนี่ยนะ ไปให้การเป็นพยานเพื่อเอาว่าง่ายๆอ่ะเพื่อยืนยันข้อมูลที่จะเป็นประโยชน์กับฝ่ายของเด็กเชื่อมจิตเนี่ย สังคมจะวิพากษ์วิจารณ์ถึงความเหมาะสมหรือเปล่าเพราะตอนนี้แค่เอ่ออันนี้มันกรมกิจการเด็กเยาวชนแค่สำนักพุทธคนก็ปวดหัวอยู่แล้วนะสำนักพุทธนะ นะอยู่ได้ด้วยเงินงบประมาณภาษีของพ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้วทำหน้าที่ประมาณนี้คนก็ปวดหัวอยู่แล้ว แล้วถ้าอธิบดีหรือว่ากรมกิจการเด็กและเยาวชนเนี่ย ไปให้ข้อมูล <coughs> ที่เป็นประโยชน์กับกระบวนการเชื่อมจิตสังคมเนี่ยจะไม่มีภาควิจารณ์สนั่นหวั่นไหวมากกว่านั้นเลยครับ นะคุณผู้ชมคิดว่าอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนท่านจะกล้าไปไหมคุณอะไรเนี่ยคุณอภิญญาชมพูมาศจะกล้าไปไหมท่านอาจจะไม่ไปก็ได้นะครับ นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูเลยพอมาถึงตรงนี้ทนายก็บอกว่าโอ้ยรอลุ้นปอทดีกว่าตำรวจปอทที่ กองทัพธรรมไปแจ้งความเอาไว้ลุ้น มูลนิธิกองทัพธรรมจะดีกว่าลุ้นต้นอ้อเป็นหนึ่งจะดีกว่าเพราะตอนนี้ฝากความหวังเอาไว้ที่สำนักพุทธก็ดีหรือกรมกิจการเด็กและเยาวชนก็ดีเนี่ยนะครับดูมันยังไงยังไงชอบคนและทนายก็เผยออกมาแล้วนะว่าคดียืดเยื้อแน่นอนนะครับ อืม เอ็งไงคุณผู้ชมครับยังไงนะ ไม่จบไม่สิ้นสักทีโอ้ยหน่วยงานรัฐของประเทศไทยนะครับให้ออกมาพูดถึงให้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยมีบางคนบอกว่าลงรายชื่อยุบสำนักพุทธคือสำนักพุทธอาจจะไม่ต้องยุบหรือเปล่าครับคุณผู้ชมครับแต่มันเป็นเรื่องของผู้บริหารหรือเปล่า เรื่องของคนทำงานหรือเปล่า นะถ้าจะว่ากันแบบนั้นนะครับสำนักพุทธก็เป็นองค์กรองค์กรหนึ่ง นะแต่คนที่มาทำงานเนี่ย คุยคุณผู้ชมบอกว่าอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนเนี่ยไปแน่นอนใช่ไหมฮะ ไปนี่ก็คือไปเป็นพยานนะครับ ให้กับฝ่ายของขบวนการเชื่อมจิตนะฮะ เนี่ย คุณต้นอ้อก็ไม่ไหวละถามว่าสำนักพุทธจะขยับกี่โมง อืม ก็ที่ผมบอกแหละ คือผอ.สำนักพุทธผมว่าแปลกๆนะผมว่าแปลกๆท่านเนี่ยแปลก คือเอาไอ้ผมทวนแบบนี้คุณผู้ชมตั้งใจฟังดีนะไม่ได้ไปกล่าวหาท่านนะคือตอนแรกที่มีเรื่องของขบวนการเชื่อมจิตออกมา สังคมก็กดดันว่าสำนักพุทธจะเคลื่อนไหวกี่โมงจำได้ไหมฮะสำนักพุทธกี่โมงนะ สำนักพุทธก็ ก็บ่ายเบี่ยงใช้คำนี้ได้เลยนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่า สำนักพุทธดูแลเฉพาะที่เกี่ยวกับพระ เกี่ยวกับที่บวชเป็นพระ เด็กเชื่อมจิตไม่ใช่พระไม่ได้อยู่ในขอบเขตความดูแล ตอนแรกก็จบแบบนั้นก็คือสำนักพุทธจะไม่ยุ่ง ว่ากันง่ายๆในเวลาต่อมาสังคมก็กดดันอีกกดกดกด แล้วก็ เอ่อมันเป็นจังหวะคาบเกี่ยว ตอนนั้นคุณพวงเพชรชุลละเอียดเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีเนี่ยเขาจะใกล้กับสื่อไงเพราะรัฐมนตรีประจำสำนักก็อยู่ทำเนียบ สื่อก็ไปจี้จี้รัฐมนตรีเป็นนักการเมืองพอสื่อไปจี้หนักๆเขาเขาก็สั่งเลยครับ คุณพวงเพชรก็สั่งไปที่ผอ.สำนักพุทธบอกดำเนินการดำเนินการก็เริ่มมี action ละก็เริ่มมี action ปรากฏว่าไอ้ตอนที่คุณพวงเพชรเป็นรัฐมนตรีเนี่ย มีการปรับครม.ทันทีไงมีการปรับครม.พอดีไม่ใช่ทันทีพอดีแล้วคุณพวงเพชรที่สั่งไปเนี่ยก็หลุดไป เอ้าแล้วแบบนี้ใครจะมาเป็นรัฐมนตรีประจำสำนัก คุณเศรษฐาก็ไปตั้งเอาคุณพิชิตชื่นบาน มาเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี พอคุณพิชิตมาได้แป๊บหนึ่งก็ถูกร้องเรื่องของคุณสมบัติ จนเนี่ยนายกจะหลุดไม่หลุดเนี่ยนะครับศาลรัฐธรรมนูญกำลังลุ้นกันอยู่เนี่ย แล้วคุณพิชิตพอถูกร้องเรื่องคุณสมบัติ คุณพิชิตก็ลาออก คุณพิชิตก็ลาออก เห็นไหมเออใครมาเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกำกับดูแลสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติตอนนี้เนี่ยอยู่กันไม่สุขสักคนนะครับคุณพวงเพชรมาแป๊บเดียวไปคุณพิชิตมาแป๊บเดียวไป ตอนนี้ไม่รู้ว่ารัฐมนตรีคนไหนกำกับดูแลสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ